มาถึงแล้วครับทุกคนกับแร่ธาตุ evs ที่นำเข้าจากประเทศกรีซทั้งสองสีเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งสองสีนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูสีส้มกันก่อนนะครับไอตัวเจ้าพระเอกตัวเนี้ยที่ผมชอบชอบเนี่ยเอาไว้ก่อนนะฮะสีส้มนะฮะที่ผมอ่านดูเนี่ยนะครับเขาจะเหมาะสำหรับวัวขุนมากๆเลยนะครับเพราะว่าจุดเด่นของเขาก็คือทำให้วัวเนี่ยโตเร็วนะครับแข็งแรงนะฮะมีอ่าภูมิคุ้มกันโรคได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญเพิ่มเปอร์เซ็นต์การแลกเนื้อด้วยนะครับแต่ก็ยังมีในเรื่องของทำให้วัวเนี่ยกลับสัดเร็วเป็นสัดชัดเจนแล้วก็ป้องกันเรื่องของโรคขังด้วยนะครับวิตามินที่เขาประกอบอยู่ในนี้นะครับมีสิบเอ็ดตัวนะครับแล้วที่ผมอ่านดู นะฮะตัวนี้นะครับจุดเด่นก็คือก้อนแข็งนะครับไม่แตกหักง่ายนะฮะนี่คือตอบโจทย์เราอันดับหนึ่งเลยก็คือเราซื้อเกลือแร่มาให้วัวกินเนี่ยบางทีเนี่ยมันเปื่อยง่ายนะฮะมันก็ต้องเปลืองเงินซื้อบ่อยๆนะครับแต่ก้อนนี้บอกเลยว่ามันแข็งนะครับไม่แตกหักง่ายนะครับตามจุดเด่นที่เขาได้เคลมมานะครับจะทำให้เราประหยัดเงินจากการซื้อก้อนเกลือแร่บ่อยๆได้มากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือสีส้มนะครับ ส่วนสีฟ้านะฮะที่ผมชอบสุดๆเลยนะก็คือฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งจากการบำรุงนั่นก็คือสามารถไล่แมลงได้นั่นเอง นะครับหลักการทำงานของเขานะครับก็คือว่าวัวเนี่ยจะเลียเข้าไปนะครับในก้อนนี้เนี่ยจะมีสมุนไพรนะครับจะมีสารหอมระเหยนะครับหรืออะไรก็ตามผมเรียกไม่เป็นนะครับแต่จะมีสมุนไพรในนี้แหละที่ช่วยไม่ไล่แมลงได้นะครับจากการที่วัวเลียเข้าไป นะครับแล้วมันจะซึมออกมาตามขุมขนนะครับตามรูขุมขนของวัวทำให้แมลงที่เข้ามาใกล้พวกแมลงวันพวกยุงพวกอะไรเหล่านี้นะครับเข้ามาใกล้แล้วเนี่ยจะไม่ชอบกลิ่นที่อยู่ในก้อนนี้นะครับที่วัวเลียกลิ่นเข้าไปเนี่ยจะไม่ชอบกลิ่นที่มันซึมออกมาตามหนังวัวเนี่ยเขาก็จะหนีไปนะครับเลยทำให้สามารถไล่แมลงได้นั่นเองนะครับและฟังก์ชันอื่นๆต่างๆนะครับก็คือทำให้สัตว์กับสัตว์เร็วนะครับเป็นสัดชัดเจนนะครับและที่สำคัญยังช่วยในระบบการไหลเวียนของโลหิตวัวได้ด้วยนะครับสำหรับก้อนนี้นะครับและที่สำคัญก็เสริมสร้าง ภูมิคุ้มกันต่างๆของวัวด้วยนะครับทำให้วัวเนี่ยผสมติดง่ายด้วยนะฮะแล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์การแลกเนื้อเช่นเดียวกันวิตามินในนี้นะครับประกอบไปด้วยสิบสี่ชนิดนะครับผมแถมยังมี เอ ดี สาม อี ด้วยนะฮะจุดเด่นของเขาเลยนะครับก้อนแข็ง นะฮะไล่แมลงได้ไม่ต้องซื้อบ่อยๆครับเดี๋ยวเอาลองไปใช้ดูนะครับว่าจะดีขนาดไหนใครที่สนใจสองก้อนนี้นะครับหรือว่าสนใจ ของ evs นี่นะฮะที่เป็นแร่ธาตุเป็นแบบก้อนนำจากนำเข้าจากประเทศกรีซเนี่ยนะฮะก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่เพจ evs โดยตรงนะครับหรือว่าติดต่อมาที่ผมก็ได้นะครับ ผมจะแนะนำให้ว่าไปสั่งซื้ออย่างไงนะครับผมหรือว่าตามงานเทศกาลที่เขาประกวดโคกระบือต่างๆนะครับก็จะมีการจัดบูธอยู่นะครับเราก็เข้าไปสอบถามได้เลยนะครับเห็นป้ายแร่ก้อน evs เนี่ยก็เดินดิ่งเข้าไปเลยนะครับว่าสอบถามได้เลยว่ามันมีคุณสมบัติอะไรยังไงนะครับแถมที่สำคัญ ราคาตอบโจทย์กับเราด้วยนะครับราคาถูกนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปนะครับอย่าลืมให้กำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครที่เคยใช้แล้วดียังไงคอมเมนต์มาบอกเรากันด้วยครับสวัสดีครับ